สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Punna Life นะครับ วันนี้ก็จะพาไปรับส่งพัสดุกันครับ เริ่มต้นรอบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่งส่งของรอบแรกเสร็จนะครับ รับของช่วง แปดโมงกว่านะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สามร้อยกว่าบาทครับเมื่อกี้ รับตรงแถวดินแดงครับ มาส่งที่รังสิตครับผม ก็เปิดระบบรองานอยู่นะครับ แถวนี่แหละฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าเรียกใช้แถวนี้หรือเปล่า รอบแรกที่เราไปส่งนะครับ ก็เป็นขนมนะครับ เป็นขนมเป็นเค้กได้สามร้อยสามสิบห้าบาทครับ รอบแรก ระยะทางก็ สามสิบ กิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะผม ถ้ากิโลละสิบบาทหรือว่า แปดเก้า บาทขึ้นไป แปดเก้า สิบ บาทเนี่ย โอ้โห โอเคเลย แต่เวลาก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ระยะทาง ระยะทางก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลานานมาก อ่า ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ เวลาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ขับรถมา รถไม่ติดเท่าไหร่ครับวันอาทิตย์ ก็มีไหมปะเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม อย่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นครับ หลังจากที่เราส่งพัสดุเสร็จนะครับ เราผมก็มีธุระนะครับ ก็เลยต้องหยุดแล้วก็ขับไปทำธุระนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ เพิ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นครับ เราอาจจะขับเข้าไปแถวในตัวเมืองครับ เพื่อ ไปหาลูกค้าเผื่อจะมีลูกค้า เรียกใช้งานครับห้าโมงเย็นละ กว่าจะสะดวกแล้วก็กว่าจะว่างนะครับ ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะ ทำธุระเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็ค่อยกลับมาเปิดระบบอีกครั้งหนึ่งครับ ไป เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าเรียกยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้ขอขับรถหาลูกค้าก่อน ไปครับผมไปกันเลย ก็มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ รับตรงแถวพัฒนาอ่าศรีนครินทร์สิบหกนะครับ ไปส่งตลาดบางกะปิครับ กำลังไปรับลูกค้าน่าจะอีกประมาณห้านาทีครับไปถึงลูกค้า นะครับแล้วก็ ระยะทางที่เราได้รอบนี้ครับได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับรับเป็นเงินสด ครับมีเพชรสามเพชรด้วย ไป เดี๋ยวไปรับเสร็จยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยว ฝนก็กำลังจะมา หลังจากที่เราส่งลูกค้าที่ตลาดบางกะปิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังไปรับลูกค้าคนที่สองครับ ที่ไหนล่ะ เอ่อ แถวนวมินทร์นะครับ ระยะทางไปรับก็ สองจุดหก กิโลครับ รายได้รอบนี้ทั้งหมดโอ้โหไปไอคอนสยาม แม่เจ้า ไอคอนสยาม อืม ปฏิเสธได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไปเดี๋ยวไปรับลูกค้า เสร็จยังไงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผมน่าจะใช้เวลานานเลยครับรอบนี้ ไอคอนสยามเลย ไป ตอนนี้ก็มืดแล้ว นะครับหลังจากที่รับลูกค้าตรงแถว บางกะปินะครับมาส่งที่ไอคอนสยามครับ ยังไม่ได้สรุปยอดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับก็มีลูกค้าเรียก ซ้อนเข้ามาแล้ว นะครับกำลังไปรับลูกค้าคนที่สามครับในช่วงตอนบ่ายตอนเย็นนี้ นะครับ เราน่าจะได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ ในระบบเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็รถติดมากครับผมว่าน่าจะถึงชั่วโมงนะ น่าจะถึงชั่วโมงเลยแหละ โอ้รถยังติดครับที่ไอคอนสยาม แล้วก็ทางด่วนด้วยนะครับ ใช้เวลาโอ้โหเยอะเลยเยอะมากๆครับ ปะเดี๋ยวกำลังไปรับลูกค้าคนที่สามครับ ระยะทาง สองจุดสาม กิโลครับใช้เวลาทั้งหมดแปดนาที เอาผมตีเป็นสิบนาทีไปเลย นะครับ น่าจะติดเหมือนกัน ตอนนี้กำลังจะไปกลับรถมานะฮะ ตรงด้านหน้าของ ไอคอนสยามไปอีก จุดหนึ่งครับ ไปอะไรอะ ลาดย่า ปะ เดี๋ยวไปรับลูกค้าเสร็จยังไงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวทุกคนดู เส้นทางการจราจรรถติดที่หน้าไอคอนสยามกัน หลังจากที่เราส่งลูกค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันครับว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ เราได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับ เราได้ทั้งหมดสามรอบนะครับ เริ่มตอนเวลา ห้าโมงหนึ่งนาที นะครับ รอบแรกนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้า บาทนะครับ เรารับเป็นเงินสดน่าจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ รอบที่สองนะครับ รับตรงแถว บางกะปินะครับ มาส่งที่ไอคอนสยามครับ เราได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง บาทครับผม ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ เอ่อ เท่าไหร่นะ โห ชั่วโมงหนึ่งเลย ห้าสิบแปด นาที นะครับ ห้าสิบแปด นาที ใช้ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลครับ ได้ สองร้อย สามสิบสอง บาท โอ้ ถือว่า ถูกนะ ไม่ถึงกิโลละเก้าบาทหรือสิบบาทเลย รอบแรกก็ รอบ รอบแรกยังถือว่าดีอยู่นะ สามจุดห้า สามจุดแปดห้า กิโลครับ แล้วก็รอบที่สามครับ รับตรงแถว วงเวียนใหญ่เนาะ มาส่งตรงเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ใช้ระยะทางทั้งหมด สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดสามหก กิโลครับ เอ่อ ได้ทั้งหมด แปดสิบสาม บาท ระยะทางใช้เวลาทั้งหมดก็ สี่สิบเอ็ด นาที ใช้เวลานานเหมือนกันนะ แต่ ยอดรวมวันนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะที่เราขับรับส่งลูกค้ามานะครับ ส่งของ รอบแรกรอบรอบแรกนะครับ เราส่งของนะครับ ได้ สามร้อยสามสิบห้า บาท นะครับ แล้วก็รอบช่วงบ่ายทั้งหมดนะครับ เราได้ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ บาท รวมเบ็ดเสร็จครับ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทครับผม ตอนนี้กำลังจับคู่ไปแถวที่พักครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ป่ะ เดี๋ยวลองเปิดระบบอีกรอบนึง ลองเปิดระบบอีกรอบนึงครับ ว่าจะมีลูกค้าเรียกไหม ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เอ หรือคนขับเยอะหรือเปล่าตรงนี้ นะครับ อาจจะออกไป ดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าไม่มีหรือมีลูกค้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็อาจจะ ประมาณนี้แหละ ช่วง รู้สึกเพลียๆรู้สึกเหนื่อยๆแล้วนะครับ เจอกับรถติดสองรอบ ใช้เวลาไป เยอะเหมือนกันรอบที่เท่าไหร่นะ รอบจากบางกะปิมาที่ไอคอนสยามก็เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากแถววงเวียนใหญ่มาที่ เซ็นทรัลเวิลด์ก็สี่สิบกว่านาที ปะเดี๋ยวถ้ามี จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวตัดจบเลยนะครับ ก็ทุกฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง Punnalife นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการรับส่งลูกค้านะครับ คอนเทนต์ของการกินด้วยนะครับ แล้วก็มีไปเที่ยวไปตั้งแคมป์ยังไง เดี๋ยวมาทำเอามีละ ไปส่งไหนเนี่ย ไป โซนฮักไทยตรงไหนวะ อืม ก็มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ ตรงแถวกรุ๊ปนะครับ เอ่อน่าจะไปส่งตรงแถวพร้อมพงษ์ครับ ระยะทางไปรับก็อีกประมาณแป๊บหนึ่งครับ น่าจะสิบเอ่อน่าจะประมาณห้านาที เนาะรถน่าจะติดอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับ โอเค ฮัลโหล โอเคครับทุกคนมาปิดจบกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ่อรอบล่าสุดนะครับที่เราส่งลูกค้าไปนะครับ ก็ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทครับ ลูกค้าจ่ายด้วย GrabPay ครับ มาสรุปยอดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ของเมื่อเช้านี้นะครับได้ สามร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ช่วงบ่าย ที่เราครับ รับส่งลูกค้ามานะครับ ตั้งแต่ช่วง ห้าโมงตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบเจ็ดครับ ก็ได้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท รวมเบ็ดเสร็จวันนี้ครับได้ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับผม ได้ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ ก็ยังไม่ได้หักค่าน้ำมันนะฮะ ค่าน้ำมันผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ สามร้อย นะครับ น่าจะประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เบ็ดเสร็จเราน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ครับวันนี้ ก็ระยะทางเวลานะครับที่เรารับส่งลูกค้าในคลิปนี้อาจจะไม่ได้บอกให้เพื่อนๆนะครับ เพราะ มีช่วงเวลาที่ผมไปทำธุระด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จดไว้นะครับ ก็ ถ้าช่วงตอนเย็นนะครับ เราขับประมาณ สามชั่วโมงยี่สิบครับ ระยะทางก็ หกสิบเอ็ด กิโลครับ เมื่อเช้านี้ถ้าเราไปส่งพัสดุก็ประมาณ สามสิบ กิโลเนาะ สามสิบ กิโลก็ตก รวมเสร็จก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อย กิโลครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ มีคอนเทนต์ดีๆไง เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รับส่งลูกค้า รับส่งพัสดุ รับส่งอะไรก็ตามนะ เดี๋ยวมาทำให้ดูกัน แล้วก็อาจจะมีคลิปเกี่ยวกับการกิน แล้วก็คลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือการตั้งแคมป์นะครับ ช่วงปลายปีอาจจะมีมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยว